ไฮค่ะกระเทย เจิม skin นาตาย่อนะคะ skin memorizing show something เจออมพาตัวตลกออกมาเดินเล่น <laughs> อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพี่คะ นี่ เอ๊ะเล้าหลือนะเล้าหลือนะเจ้าใช่ไหม เจ้าใช่ไหม แต่หัววันเลยนะฮะมันเป็นยังไง อาการมันเป็นยังไง พบหมอไหมคะ พบหมอไหมคะ ไม่หยุดเลย ไม่หยุดเลยมันไปไหนละมันไปไหนละมันไปไหน ไปไหน มันไปไหนแล้วตามมันไป ตามมันไป เออเพื่อนมึงตายไปแล้วนะ เพื่อนตายแล้วนะทำไม ทำไม อีหมานี่ยังไงฮะ อีหมานี่ยังไง อีหมาบ้า ตายไปเลยค่ะลิอาจงงไปหมด นี่เนี่ยไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน ทำไม ทำไม เพื่อนตายแล้วนะ ทำไม ทำไม เดี๋ยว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  เออ ใจไป นี่แน่กูตายแล้ว มีตัวตลกอยู่ด้วย <laughs> ตัวตลกอยู่ในบอลนะคะเธอ ไปช่วยข้างบนก่อน อุ้ยอีหมามาอ๋ออุ้ยแรงมาก แรงมาก แรงมากไว้ไว้ไว้ตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้วไอ้ไอ้อุ้ยกิ๊กกิ๊กอุ้ยอุ้ยเกือบตาย เกือบตาย อีบ้า เกือบตาย อุ้ยแม่กล้วย เดี๋ยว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 ยิงไปค่ะ อุ้ยกโกยมากโกยมากโกยมาก เดี๋ยวนะคะอันตีไม่มีนะคะ นี่นะ โอ้ยริอาดริอาดอีพวกนี้ อะไรคะ อะไร อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งก่อน วิ่งก่อน อีนี่ อีนี่ เออ นี่นะ นี่นะ ตายให้หมด โอ้ ริอาดนะคะอีพวกนี้ริอาด อุ้ย triple kill สวยสวยสวยท่าเลิศมันนะสวยท่าเลิศ มาช่วยกันช่วยกัน พลังเลเซอร์หอยแหก เดี๋ยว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 มาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่เกิดแล้วเหรอคะอีนี่เราหลือนะอีเนี่ยเราหลือนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอีเนี่ยเราหลือนะอย่าดูอินอินอินอะไรเนี่ยอะดูอินอินอินเนี่ยกลับบ้านก่อนนะคะอีหอยไปเติมเลือดแป๊บ เดี๋ยวฉันว่าจะคงไม่ต้องกลับแล้วล่ะแป๊บนึงแป๊บนึงมาช่วยแล้วอีกระเทยถอยไปอุ้ย อีไวโอเกือบตุย เอออยู่ในนั้นปะวะไม่อยู่ เช็คพุ่มก่อนอีหอยอยู่ปะก็ไม่รู้ เออมาอยู่ว้าเอาอยู่นั่นเหรอคะพลังเลเซอร์หอยแหกตายแล้วตายแล้วไอ้ไอ้แม่กล้วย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 อุ้ยแม่กล้วยมาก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  อุ้ยสระบุงกิ่งมากค่ะ ยังไงคะ ยังอยู่ดีกันใช่ไหมคะ โอเคค่ะอ่ะยังสวยท่าเลิศกันอยู่ เอามังกรเล็ก ขอกลับบ้านแล้วไม่ไหว อีนี่ยังไงอีนี่ยังไงอีนี่ยังไงอู้แต่ไม่โดนไม่โดนไม่โดนอยู่หอยตาเหล่ขนาดจะย่าตาเหล่ปล่อยพลังไม่โดนตายห่าเลย ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ เดี๋ยวนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาจากไหนคุณพี่มาจากไหน อย่าดูอินนี่อีบ้าเข้ามาตกใจหมด อย่านะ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  นี่อีแวนเวน ไปไหนคะไปไหนจะกลับบ้านเลย อย่าลีอาดวับอย่างนี้นะคะตุยนะคะฉันพูดเลย
Your tower has been destroyed.
เอานี่มาก่อนค่ะแข็งตัวกันตุย โอ้ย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 เยอะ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  นี่แน่ไอ้นี่จะกลับบ้านเหรอคะจะกลับบ้านเหรอคะโอ้เดี๋ยวคุณพี่เอาพลังเลเซอร์หอยแหกไอ้นี่พลังน้ำแจ๊ะไปอีเวนอะไรคะ เอาอุ้ยอีหมาแรงมากอีหมาแรงมากอีหมา อีหมาปอบอีหมาปอบพาไปฉีดวัคซีนซิ ไงคะยิงไปสิมา
เรามาดูภาพช้ากันนะคะ
ไงคะ ยิงไปสิ มา หน้ามืดครั้งที่หนึ่ง โอ้ยมาเดินกลางก่อนนะคะ กันกลางก่อนอีหอยมาหาเงินเลนกลางก่อนฉันเดี๋ยวจะไม่มีเงินลอย นี่แน่ไม่โดนตาเล่กูตาเล่ยิงไม่โดนค่ะ ว่าไงคุณพี่โอ้ยโอ้ยอย่าดูอินมันมาหาฉันอีกแล้วอีบาคีบ้าพี่
You have been defeated.
หน้ามืดครั้งที่สอง รอดักค่ะโอ้โหมาเต็มเลยมึงมันมาเต็มเลยมึงมาเต็มเลยช่วยด้วยโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยอีเด็ก
You have been defeated.
หน้ามืดครั้งที่สาม โอ้ตายเก่งจังฉัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่กล้าออกไปข้างหน้าเลยค่ะกลัวตายนี่เนี่ยตายไปขี่เวนไว้ลิงเลยเลยเลยแข็งตัวค่ะ ลิงเห็นนะยะดีฉันเอาแข็งตัวมาฉันก็เลยไม่ตายนะคะแต่ว่าตอนนี้เต็มไปหมดเลย อีบัสเอามันอีบัสเอามัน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 ฉันรู้เธอทำได้ฉันรู้เธอทำได้เธอทำได้ รอด เอ๊ะตรงนี้เต็มเลยว่ะ มาช่วยแล้วค่ะนี่แต่พลังเลเซอร์หอยแหก เดี๋ยวนะทำไมหอยฉันแหก ไหนดูภาพช้าสิ อ๋ออีนี่ยิงฉันว่ามันยิงแรงมากมันยิงกูแรงมาก อีนี่ยิงแรงมากอะเธอ ตายเลย เดี๋ยวนะเธอตอนนี้ฉันตายระเนระนาดมากค่ะ ตายห้ารอบแล้ว รวดเลยค่ะต้นเกมมาซะดีเชียวตอนนี้ตายไม่ไหวเดี๋ยวไม่กล้าไปแล้วค่ะกลัว ออกดูดเลือดก่อน อะไรคะอะไรอะไรอีบ้าอีบ้า มันจะตายแล้วเลเซอร์หอยแหกโอ้ยริอาดริอาดโอ้ยลิงอีลิงอีลิงอีลิงอยู่ทางซ้ายอีลิงอยู่ทางซ้ายเห็นไหมยะ มาทีมเราเยอะกว่ารวมเอาเลนกลางไหมยังไงเชื่อฉัน ทีมมันตายสองเนี่ยเราต้องเอาป้อมมันแล้วเร็ว นี่นะ เดี๋ยวนะอีหมาอย่านะ เร็ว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 เอาเลนกลางเร็วมาเลนกลาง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  เดี๋ยวมันเกิดโอ้โหแรงมากแรงไปมามึง เอาเลยค่ะวัดเฮ้ยพลังเลเซอร์แหกไอ้ตาย
Ally has been defeated.
นี่นะลูกบอลโลมาชิงเกะเฮ้ยหอยหลอด นะมีใครอยู่ในพุ่มเปล่าโอ้ยมันมาอีกแล้ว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 โอ้ยแรงมากอีบ้าอยู่นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะกลัวว่ามึงลูกบอลกองแตกออกไปเลเซอร์หอยแหกไว้ลิงมาลิงมาแข่งตัวค่ะ อย่านะคะจะไม่ทะโลหรอกนะคะจะพูดลอยอย่าเจ้าแข่งตัวมากันเธอเลยนี่อีลิงบ้า
Double kill.
มาเรามาซุ่มเลนกลางดีกว่ามาซุ่มพุ่มซุ่มพุ่ม ซุ่มพุ่มเจิม skin ก่อนซุ่มพุ่ม
Infinite Slayer has appeared.
เงียบจัง
For the final battle.
ไม่มีใครมาเลย อุ๊ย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 อะไรอะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรอะ เดี๋ยวนะไม่มีคนปล่อยพลังมาเช็คว่ะ เดี๋ยวรอนานแล้วนะไม่มีใครมาเลย มาหน่อยสิแล้วอยากฉีดเลเซอร์แล้วไปดีกว่าเธอ อ้าวแล้วไวโอยิงอะไรก่อน เธอยิงอะไรของเธอฉันงงกับเธอมากเลย อ้าวบัส ใครทำบัสคะใครทำบัสคะพลังเลเซอร์หอยแหกนี่เลียดทำบัสฉันเหรอเดี๋ยวบ้านมึงบ้านมึงบ้านบ้านบ้านอีทอมมันยิงบ้านใหญ่แล้วโอ๊ยอีบ้ามาจากไหนคะอีทอมมันยิงบ้านช่วยด้วยช่วยด้วยมันยิงฉันใหญ่แล้วช่วยด้วยว้ายแม่กล้วยแม่กล้วยแม่ โอ๊ย
An enemy has been defeated.
อีทอนอีกแล้ว เออนี่แน่ ฉันตายเจ็ดแล้วนะ ฉันตายเจ็ดแล้วนะ เออ เดี๋ยวออกก่อเกิดก่อนนะคะ ไม่อยากเกิดบ่อแล้วค่ะออกก่อเกิดก่อน เออโอ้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 ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง เอาไปเลยค่ะพลังเลเซอร์หอยแหกเอาตาเลปล่อยพลังไปไหนแล้วฉันยังงงไปหมด อุ้ย โอ้ปอมตีปอมตี ว้าวลิงลิงเข้าหลังลิงล้วงมาหลอดค่ะทุกคนลิงมาล้วงมาหลอดคุณคะลิงว้ายลิงล้วงฉันแล้วไวโอช่วยด้วยไวโอช่วยกูด้วยอีบ้าลิงนี่เนี่ยพลังลูกบอลโอ้ยโดนน้ำแจ๊ตายไปแล้วค่ะอีลิงบ้า ยังไงจบได้ไหมจบได้ไหมยังไง ไปเร็วจบแล้วอย่าอยู่ตีป้อมมันตีป้อมมันจบเลยจบ เป็นการเล่นที่เหนื่อยมากค่ะรอบนี้ตายไม่ไหวตายเกลื่อนกลาดมากเธอ โอเคค่ะอู้ damage ฉันเยอะอยู่โอเคแสนกว่าที่3ของทีมว่ะ